ข้าวมันไก่อีกแล้วค่ะทุกคน รับประทานอาหารด้วยกันจ้า ข้าวมันไก่อีกแล้วนะคะ อาหารจานด่วน อาหารจานด่วนมาอีกแล้วค่ะ อาหารจานด่วน ข้าวมันไก่ ราดน้ำจิ้มแบบจุกๆ ราดน้ำจิ้มแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ น้ำจิ้มเนาะ เหมือนกันค่ะ อร่อย อร่อย น้ำจิ้มจี๊ดจ๊าดค่ะ ซดน้ำซุป อร่อยอยู่ค่ะ มาค่ะ กินนำกัน ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ค่ะ ขออภัยในความเสียงดังนะคะ เสียงรถนะคะ บ่ฮู้ว่าสิได้ยินหรือเปล่าเนาะ ถ้าได้ยินก็ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษขออภัยในความเสียงรถดังเนาะ นั่งอยู่ริมทาง <laughs> กินข้าวอยู่ริมทาง ติดถนน น้ำซุปก็อร่อยดีค่ะ มาเด้อ มากินกันเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้า คลิปข้าวมันไก่เนาะค่ะ บ๊ายบาย